แล้วก็จะมีตำลึงค่ะตำลึงตำลึงนะคะ ตำลึงตำลึงคุณนิรินทร์ก็เด็ดเอาไว้แล้วนะคะเด็ดตำลึงเอาไว้ใส่กระชายเนาะ ใส่กระชายใส่ พริกไทยนะคะ เครื่องแกงเลียงนะคะค่ะบวบแกงเลียงอีกแล้วค่ะ อุ้ย <laughs> ใส่กระชายใส่พริกไทยใส่กะปิเจนะคะ นะคะทุกคน ใช้มือปอกอันนี้มีเครื่องแล้วก็ใช้มือ เราก็ช่วยด้วยนะคะ แล้วนะคะ แล้วจะมีข้าวโพดด้วยนะคะทุกคนข้าวโพดค่ะ ใส่แกงเลียงนะคะแล้วก็จะเป็น เห็ดออรินจินะคะทุกคน เห็ดออรินจินะคะคนนี้ก็ เอามาทำที่ ที่นี้นะคะ เรื่องทำแกงเลียงนะคะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะนะคะ เสร็จแล้วบวบของเราก็เสร็จ เห็ดออรินจินะคะทุกคน เห็ดออรินจินะคะคนนี้ก็ เอามาทำที่ ที่นี้ใส่กระชายเนาะ ใส่กระชายใส่ พริกไทยนะคะ เครื่องแกงเลียงนะคะแล้วก็จะมีเห็ดค่ะเดี๋ยว เวลาทำแล้วค่อยเอามานี่เขามีเครื่อง ทุ่นแรงเยอะแยะทำอะไรก็มี นะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนเขาใช้มือแต่ เตรียมอีกแล้วค่ะเตรียมอีกแล้วนะคะ อ่อนค่ะ แล้วก็จะหั่นปอกไปก่อนนะคะ บวบก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วบวบของเราก็เสร็จ แล้วก็จะมีตำลึงค่ะตำลึงตำลึงนะคะ ตำลึงตำลึงคุณนิรินทร์ก็เด็ดเอาไว้แล้วนะคะเด็ดตำลึงเอาไว้แล้วนะคะ แล้วจะมีข้าวโพดด้วยนะคะทุกคนข้าวโพดค่ะ ใส่แกงเลียงนะคะแล้วก็จะเป็น แล้วก็จะมีตำลึงค่ะตำลึงตำลึงนะคะ ตำลึงตำลึงคุณนิรินทร์ก็เด็ดเอาไว้แล้วนะคะเด็ดตำลึงเอาไว้ นึ่งกินด้วยนะคะคุณนิรินทร์ชอบกินนึ่งฟักทองนะคะ ใส่แกงเลียงค่ะนะคะ ขออภัยนะคะ หลุดมือหลุดมือค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดค่ะเดี๋ยว เวลาทำแล้วค่อยเอามาแกงเลียงเจนะ ข้าวโพด แล้วก็จะมีฟักทองฟักทองเนื้อดี นึ่งกินด้วยนะคะคุณนิรินทร์ชอบกินนึ่งฟักทองนะคะ ใส่แกงเลียงค่ะนะคะ แกงเลียงเจนะ ข้าวโพด แล้วก็จะมีฟักทองฟักทองเนื้อดี เตรียมอีกแล้วค่ะเตรียมอีกแล้วนะคะ ใส่กระชายเนาะ ใส่กระชายใส่ พริกไทยนะคะ เครื่องแกงเลียงนะคะ ใส่กระชายเนาะ ใส่กระชายใส่ พริกไทยนะคะ เครื่องแกงเลียงนะคะ แกงเลียงเจนะ ข้าวโพด แล้วก็จะมีฟักทองฟักทองเนื้อดีนะคะทุกคน ใช้มือปอกอันนี้มีเครื่องแล้วก็ใช้มือ เราก็ช่วยด้วยนะคะ อ่อนแล้วก็จะเอาใบอ่อนๆนะ นะคะทุกคน ใช้มือปอกอันนี้มีเครื่องแล้วก็ใช้มือ เราก็ช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็ทำนะคะ เตรียมก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็ทำนะคะ แล้วก็จะเหลือใบนางรักใบแมงรักคุณนิรินยังไม่เด็ดดีนะคะนี่ฟักทองคุณนิรินหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ก่อนนะคะ ฟักทองเนื้อดีเนื้อดีนะคะแล้วเราก็จะ แบ่งไว้ เครื่องทำแกงเลียงนะคะ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะนะคะ ขออภัยนะคะ หลุดมือหลุดมือค่ะนะคะ นะคะทุกคน ใช้มือปอกอันนี้มีเครื่องแล้วก็ใช้มือ เราก็ช่วยด้วยนะคะ เห็ดออรินจินะคะทุกคน เห็ดออรินจินะคะคุณนิรินก็ เอาไว้ทำที่ พรุ่งนี้นะคะ หั่นนะคะเห็ด ใส่เห็ดอันนี้นะ เห็ดออรินจิ ใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะทุกคน ถ้าปอกมือเหมือนเมื่อก่อนก็ ช้าค่ะ ได้นะคะทุกคน ใช้มือปอกอันนี้มีเครื่องแล้วก็ใช้มือ เราก็ช่วยด้วยนะคะ บวบค่ะคุณดินหั่น หั่นบวบหั่นบวบค่ะ ใส่กระชายใส่พริกไทยใส่กะปิเจนะคะ แล้วนะคะ แล้วจะมีข้าวโพดด้วยนะคะทุกคนข้าวโพดค่ะ ใส่แกงเลียงนะคะแล้วก็จะเป็น ขออภัยนะคะ หลุดมือหลุดมือค่ะ ขออภัยนะคะ หลุดมือหลุดมือค่ะ เสร็จแล้วบวบของเราก็เสร็จแกงเลียงเจนะ ข้าวโพด แล้วก็จะมีฟักทองฟักทองเนื้อดีใส่กระชายเนาะ ใส่กระชายใส่ พริกไทยนะคะ